สวัสดีครับผู้ที่ติดตาม ผู้ที่รับชมรับฟังคลิปนี้อยู่นะครับคลิปเลขมงคลฮานอย นะครับ ประจำวันที่ 28 ก่อนเข้ามาดูคลิปข้างในครับเนื้อหาข้างในผมอยากฝากคำย้ำเตือนนิดนึงก่อนนะครับว่าในคลิปนี้ของผมเนี่ยไม่มีการแจกสูตรนะครับไม่มีการคิดคำนวณโชว์นะครับ ทุกๆเลขที่ผมทำขึ้นมาเขียนขึ้นมานั้นเป็นตัวเลขที่ผมคิดขึ้นเองนะครับจากความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆเพราะฉะนั้นผมถึงอยากให้ทุกคนรับชมรับฟังคลิปของผมด้วยความบันเทิง อยากให้นำเลขตรงนี้ที่ผมคิดขึ้นเองนะครับนำไปเกิดความมงคลให้กับตัวเองครับเพราะฉะนั้นผมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปของผมด้วย ทั้งหมดทั้งนี้ถ้าชอบฝากกดติดตาม ให้ผมด้วยเป็นกำลังใจนะครับจากสังเกตได้ว่าสีเขียวคือสีที่เข้านะครับผมเข้าต่อเนื่องมาหลายสิบงวดแล้วนะครับ และมาถึงงวดนี้ มาถึงรอบนี้วิเคราะห์เลขมงคลของวันที่27ที่ผ่านมา เรามาดูกันครับ เรามาดูในส่วนของพิเศษครับ นะ แล้วก็เลขดับ หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยนะครับทั้งหมดผมบอกได้เลยว่า ผ่านหมด นะ และในส่วนของเลขมงคล ครับมาตัวแรกก่อนเลย73นะครับ73นะครับ มงคลหลักเข้าเต็มๆนะครับมงคลหลักเข้าเต็มๆ นะครับ73และยังไม่จบครับและยังไม่จบครับ สำหรับมงคลหลัก73ไปแล้วพิเศษกวาดไปเต็มๆสำหรับ35แค่ช็อตแรกก็ปังไปแล้วครับนี่คือความมงคลจากเลขของผมครับจากการวิเคราะห์ของผม นะ ถัดมาปกติครับปกติ171เห็นเลข1แล้วปวดใจครับเพราะว่าผมให้ดับ1ไว้เต็มๆนั่นหมายความว่าปกติ ไม่ผ่านเลย ไม่ผ่านเลยนะครับดับไปถึง2ตัวและไม่ต้องถามครับในส่วนของเลขมงคลถ้าไม่มี1เนี่ยยากนักต่อให้7นะครับต่อให้7เป็นเลขเด่นที่ผมมองว่าใช่แน่ๆก็ยังยากอยู่ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับมาดูล่างครับล่างจบได้สวยครับผิดหวังบนแต่โดนล่าง32มงคลหลักครับมงคลหลักรอบนี้มาเต็มๆเยอะมากนะครับ32รับไปเต็มๆสำหรับคนที่มอง ฮานอยปกติไว้ล่างนะโอ้โหซัดไปแล้ว2มาดู VIP ครับ ถ้าผิดก็ยังไม่หวั่นนะครับบอกเลยว่าเข้าไปแล้วนะครับเยอะอยู่พอสมควรเกิดความมงคลในกับหลายๆคนแน่นอนในส่วน693ครับเลขดับครับปังปุริเย่ไป VIP นะครับ และถัดมาครับเลขมงคล69351มี1อ่ะผมไม่มีแน่นอนนะผมไม่ได้มองเพราะว่าต่อให้มงคลลองผมประกบ5ผมก็ไม่ได้มอง1ไว้นะ93เราเป็นยังไง93เราเป็นยังไง93เราเป็นยังไง93ละเป็นยังไงครับ ก็เข้านะสิครับ ก็เข้านะสิครับ ปังมากๆนะครับ27ที่ผ่านมา มีแต่คนชอบมีคนกดไลค์และมีคนดูเยอะอยู่พอสมควรกดติดตามไว้เลยครับกดติดตามไว้เลยแล้วมาดูการวิเคราะห์เลขมงคลฮานอยของวันที่28วันนี้กันครับสดๆร้อนๆกันไปเลย วิเคราะห์ เลข มงคล ฮานอยครับ ประจำวันที่28ครับ เดือน6ครับ2565ครับ วันนี้ผมให้เลขคัดมาเลยนะบีบเลขมาให้เลยนะครับเพราะผมเชื่อว่าหลายๆคนมองอยู่และจ้องอยู่ผมบีบเลขให้เลยครับมาแค่3ตัวพอ1 2และ3 1 2และ3ครับบีบเลขให้เลยนะ เลขเน่า หรือเลขดับนะครับ หลักหน่วย หลักสิบ และก็หลักร้อยครับ นะ ผลครับ เอาละให้น้อยๆวันนี้วัดกันไปเลยนะครับวัดไปเลยว่าแม่นจริงหรือไม่แม่นดีไหม ฮะ <laughs> แต่ก็ทั้งหมดนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวครับมันก็ผิดพลาดเป็นเรื่องปกติครับ ผมให้ประกบด้วยเลขรองเด่นรองดังนี้ครับ1 5ครับ เลข5มานะครับตามด้วย17ครับยังคง มีอยู่นะครับยังคงมีอยู่สำหรับเลข7และสุดท้ายครับ19ครับ จัดไปเบาๆแค่นี้ประหยัดตัวเลขไปเลย ส่วนเลขดับผมให้0ครับ ไม่มอง0จะแคปจะปิดคลิปอย่าพึ่งครับผมแถม ลองระวังนิดนึง ระวังเบิ้ลนิดนึง นิดเดียวพอนะครับไม่ต้องไปมองเยอะ นะ เหมือนเดิมครับแคปได้แคปไว้เลยครับ และบอกต่อกดติดตามไว้เลยครับไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆผมอยากให้ทุกคนมีเปิดโอกาสนะครับเหมือนช่องผมทุกวันคือโอกาสเอาโอกาสนี้ครับ เปิดโอกาสตัวเองนะครับหาโอกาสดีๆและเกิดความมงคลกับตัวเองใครดูคลิปนี้ผมขอให้เกิดความปังและความโชคดีให้กับตัวเองในวันนี้ สำหรับวันนี้คลิปเลขมงคลฮานอยประจำวันที่28ผมขอลาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ